ให้แม่เวลาปิ้งอ่ะ
แม่สวยเหรอ
ใส่นี้ด้วยนะ
วัยรุ่นมาก
หน้ากากอ่ะ
เป็นมะเร็งนะ
อืม
เฮ้ยแต่คนเตือนหลายคนแล้วเขาก็บอกไม่ไม่ถนัดเวลาพูด
มันก็ไม่เป็นบางทีระบบหายใจ
เวลาพูดกับลูกค้า นะแม่บอกให้
อะไรนะ
บอกเวลาคุยกับลูกค้าคุณคุยไม่ถนัด คุยไม่รู้เรื่อง
คุณไม่รู้เรื่อง
เพราะมันมาใส่นี่ไงแล้วมันคุยไม่ถนัดเขาอะ
ทำไม อ๋อ
เจอครับ
ครับ อิ่มเมื่อไหร่ครับลูก
ไหว้แม่ยังเอ๊ะ
ใช่
ก็ไหว้แม่เขาเฉยๆเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวปิ้งไหมเอ๊ะ
เฮ้ย ท็อปย่า
ไม่มากเลยเอา
ย่า
เชิงลึก
พี่จ๊อบเอ้ย เจอเลยครับ
โอ้น่ารักเลย
เชิงลึก
เขียนแบงก์ก็เลิกเลยแบงก์บวกเอแล้วมีเล็กๆ
คน ไม่คิดก็ไม่คิดอ่ะ
มันไม่ใช่
ข้างบนท็อป
คิดก็เจ็บอ่ะ
เออ
เฮ้ยจริงนะเนี่ย
จริงๆ
เออแบงค์
เฮ้ยคิด
ไม่เห็นอ่ะ
แบงค์ไม่ใช่มีบวก
ไม่เหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
บวกท็อปแบงค์เอแล้วก็บวกท็อปตัวเล็กๆฮ่า
บวกของตัวเล็กๆเนี่ย
ลูกลูก
ตรงไหนวะพี่
ตรงนี้เนี่ยปากทางขึ้นรถบัสอ่ะ
เฮ้ยเห็นตั้งแต่ตอนในจอ
เหรอ เขียนแบงค์นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะแบงค์เอแล้วก็มี ท็อปเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวนะ
น่ารัก
แล้วยังไงครับ
น่ารักเลยครับ
ดูดูดู
เออพี่ท็อปเล่นทางนี้ได้นะ
เออได้ทาง
เหมือนพี่สิงห์หนุ่มอาทิตย์ปีที่แล้วอุ้ยเกิด
เอ อที่เล่นเป็นนักเรียนอ่ะอุ้ยเกิด
อุ้ยเกิด
ไปเลยเพราะว่าห้าจันพี่กันอ่ะผมห้าไม่ใช่นุ่มจัด
เหรอ
หาพี่นายมากอะไอตอน
ได้ดูวะ
เออตอนตอน
ที่เต้นกังนำสไตล์อะ
ตอนก่อนช็อตพี่สิงห์หนุ่ม โอ้จังหวะแบบไปมาก
และที่เต้นกังนำสไตล์
บิ๊กสองมั้งที่แบบว่าคุยคุยอยู่นักเรียนคนต่อไปคนนี้นะครับเรามันพบแบบ
พี่นายช็อต